Hey 答えて誰かいませんか？ずっと探しても答えないや。
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้าสู่ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับเกม Resident Evil Remaster ใน part ที่ 4 ในโหมดของ Jill Valentine กันแล้ว โอเค part นี้เราไปสู้กับเจ้างูกัน ผมต้องอัดคลิปเป็นรอบที่ 2 นะ คุณรู้ไหมเป็นเพราะอะไรครับท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้างูนั่นแหละทำให้ผมติดพิษ คือแบบติดพิษไม่พอคือเราจะถ้าเราติดพิษเราต้องไปเอาแบบเซรั่มนะ ที่เหมือนตอนรีชาร์จอะแล้วก็ไปรักษาตัวเองคือมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะครับแนะนำครับว่าอย่าติดพิษจะดีกว่านะ หลบไปเลย พยายามอย่าโดนพิษได้มากที่สุดนะครับผม โอเค โอ๊ยซอมบี้สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบไป ดีนะ step พี่มันคนละชั้น มันแบบบางทีตัวไอเจ้าซอมบี้อะมันบังตัวละครเรานะ แล้วเรามองไม่เห็นว่ามันตัวละครเราหันไปในทิศทางไหน แล้วก็อาจจะโดนกัดได้ง่ายนะ คือต้องแบบระวังระแวดระวังนิดนึงโอ้ green herb ได้มาแล้ว ไปต่อ ไอผมโคตรเกลียดไอ้เจ้างูตัวนี้เลยนะครับผม โอ้โห มันแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันสามารถทำให้เราติดพิษได้อ่ะแล้วเราแบบติดพิษไม่พอเราจะต้องไปเอายาเซรั่มมารักษาเสร็จปุ๊บ มันทำให้แบบเราเสียเวลาคลิปมากอ่ะ โอเค ดูปากมันดี ดูปากมัน โอ้โห โคตรเกลียดมันเลย โอ้โห จิวหนีเหอะ โอ้โห ปาก ไม่หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
Payback time.
โอ้ยเจ้าซอมไม่ใช่เจ้าซอมบี้อ่ะอย่านะ อย่าไม่รู้อุ้ย อย่านะ อย่า มันไปไหนอะเจ้างูอ่ะโคตรเกลียดเลยครับไอ้งูตัวเนี้ย แล้วริชาร์ดมันไม่รีบยิงให้ตายวะอุ้ย เกือบเป็นพิษแล้วไหมล่ะ เกือบมุมกล้องมันเป็นแบบนี้แล้วมองไม่เห็นนะครับ ว้าวลาก่อนโอ้โหดูปากมัน อุ้ยแหกเลยอย่าไปอยู่มุมนั้นจังเลยอะ จิวใส่ของโปงซะด้วย ทำไมไม่ซูมขึ้นไปข้างบนหน่อยอะ โอ้โห เดี๋ยวตั้งสติ ตั้งสติตั้งสติเกือบ โคตรเกลียดเลยงูตัวนี้นะ ไปยัง โอ้โห กลับไปแล้วนะ ปรากฏว่าเราไม่ติดพิษนะ ถ้าติดพิษนี่คือเรื่องใหญ่แน่ครับผมต้องไปอัดคลิปใหม่ เพราะว่าเจ้างูคือตอนก่อนอัดคลิปจริงอ่ะผมจะมาเล่นดูก่อนนะครับว่าเราต้องไปไหนมั่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำคลิปให้มันแบบ สั้นๆ ไม่ใช่สั้นๆนะแบบรวดเร็วที่สุดอะ ไม่นานเดี๋ยวบางที เดี๋ยวข้างหน้าแตก เดี๋ยวบางทีกะว่าจะอัดคลิปประมาณ 10-20 นาที เผลอๆปาไป 30-40 นาทีแล้วแบบ ตอน ตัดต่อกับตอนลงคลิปวิดีโออะใน YouTube มันนานนะครับผม อะ ไอ้บ้า บังอาจ มา ทำอย่างนี้เหรอ โอ้โหพี่ มีดกูไม่ได้มีไว้ใช้พวกมึงนะ โห แล้วบางทีแบบมันเดินเข้ามาใกล้เกินอ่ะผมหลบไม่ได้ โอเค เรากระสุนหมดแล้วสินะ เรามาเอายาตรงนี้ก่อนดีกว่า ปึ๊บ นี่ห้องนี้ปาที่แล้วเราไม่ได้เอาหมึกเซฟกับ สมุนไพรสีแดงไปนะแต่ผมจะมาเอาสมุนไพรสีแดงอย่างเดียว โอเคได้สมุนไพรสีแดงแล้ว กลับจ้ะ การที่เราจะจัดการซอมบี้ได้มันต้องหัวแตกนะครับผม ถ้ามันหัวไม่แตกก็ มันจะกลายเป็น Crimson Head นะแต่มันไม่ได้น่ากลัวหรอก ขนาดนั้นหรอกนอกจากไอ้ Crimson Head ที่มันติดระเบิดอ่ะ ไอ้ตัวนั้นอ่ะ น่ากลัว ตัวบ้าอะไรไม่รู้ติดระเบิดด้วย โอเค เอานี่ไปเก็บ จะออกมาทำไมล่ะเอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเฮ้ยกวนตีนแล้ว ในปืนวะนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ หาหน้ากากก่อนนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เราได้หน้ากากแล้วนะเนี่ย ปึ๊บ ไป เราจะไปสู้กับเจ้า Crimson Head กันนะครับผม part นี้สู้กับ boss fight 2ตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้างูกับเจ้า Crimson Head ประตูนี้ผมเคยบอกไปแล้วนะว่ามันเปิดได้แค่3ครั้งเท่านั้น ถ้า3ครั้งปุ๊บก็มันก็จะเปิดไม่ได้นะต้องรอแบรี่มาซ่อมให้ โอ้โห มึงมาจากไหนเนี่ย ไม่ได้ต้อนรับมึงเลยนะเฮ้ย โอ้นี่กดรูปนี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็จะไปอีกด้านหนึ่งนี่คือการแก้ไขปริศนานะครับผม ปุ๊บปุ๊บ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเกมนี้ออกแรกๆอ่ะ เขารู้ปริศนาจากไหนนะ น่าจะเป็นการอ่านในพวก ไอ้ไฟล์พวกนี้ด้วยนะครับผมมันถึงรู้ ถามมากจังเลยตรงเนี้ย โอ้โหโทรศัพท์สั่นตกใจ เอาเก็บสิจิว รออะไรอ่ะ โอเค ไปเร็วจิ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 ว ต้องใช้ lockpick นะเนี่ยปลดล็อก ที่แบรี่ให้มา โอเค เนี่ยซอมบี้พวกนั้นใน part แรกอ่ะมันหายไปหมดแล้วนะครับผม ได้กระสุนมาอีก6นัด คุ้มค่าจริงๆ เดินเข้าไปสิจิว มัน เร็ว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  แล้วใครมันช่างทำทางแบบลึกจริงๆเลยอ่ะ แทนที่จะทำให้มันสั้นๆ ทำให้มันลึก แปะ อู้ สั่นด้วยเว้ย จมูกเละปากเละ อันไหนวะอันนี้ ไปเข้าไป พอแปะปุ๊บคือแบบโซ่จะหลุดทันทีนะเนี่ย โอเคโซ่หลุดใช่ไหม โซ่หลุดอะ จมูกหลุด จมูกอันนี้ โอ้โห เร็วๆ ปึ๊บ แปะเข้าไป หลุด จิวตกใจเลยอะไรเนี่ย ตกใจปุ๊บขอหยิบปืนก่อน เดี๋ยวมันตกใจไม่ธรรมดา โอ้โห แดงเผือกเลยเอาทำไมเข้ามาแล้วประตูปิดวะ อือหือฟื้นเข้ามาฟื้นขึ้นมา อีโหย อุ้ย โอ้โห อะไรวะ โหดกันไปแล้ว แบบนี้มันไม่ได้นะเฮ้ย โอ้โหทำเปลืองกระสุนในบ้า โอ้โหเป็นตัวที่แบบเปลืองกระสุนมากๆเลยนะเนี่ย โอ้โหมีสวิตช์ให้เปิดด้วย โอเค นี่เราได้กระสุนปืนลูกซอง มา6นัดรวมเป็น9นัดนะครับผมโอเค จึ๊บ ตรงนี้เราไม่มาแล้วนะ ไม่น่าจะมาแล้ว โอเควิ่งไปจิว อย่าติดอะไรนักหนาได้ปะติดจังเลยวันนี้เป็นไรวะ เล่นติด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  มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ เราจะไป หลังบ้านกันนะครับผมไม่ใช่หลังคฤหาสน์ เราจะไปหลังคฤหาสน์กันนะ นกนี่เราวิ่งไปเลยนะมันไม่กัดเราหรอก วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ชึบ จิวใส่ชุดซะก่อน เดี๋ยวข้างหน้ามันต้องมีคิมสันเฮดที่ติดระเบิดนะครับผมซึ่งมันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลบได้ไหม โอ้โหพี่ โหพี่บ้าไปแล้วเหรอ ฮะ โอ้เดี๋ยวข้างหน้ามันมีหมาอีกหนึ่งตัวด้วยโอ้ สวยแล้ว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  โอ้โห อ๋อแล้ว เนี่ยใส่เข้าไป แปะ แปะ แปะแปะเสร็จแล้วก็เข้าไปดินั่นแหละ อุ้ย เข้าใจอะไรยาก Caution ด้วย ผมจะไม่ยอมใช้สเปรย์นี้นะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในสถานะ danger โห มันมากันไซคอจิวอ่ะ ผมโคตรเกลียดเลยซอมบี้ตัวนี้ ฆ่าก็ฆ่าไม่ได้ ตรงนี้มันน่าจะเป็นทางโล่งๆแล้วนะ ไม่มีซอมบี้ตัวไหนที่จะจัดการเราได้ เอ้า เฮ้ย กวนตีนว่ะ หันไปทางไหน นี่ต้องหันไปทาง W นะครับผม มันหันตูดมาเหรอ หันตูดมาทำไม โอ้ภาพ
Somebody respond. Over.
Barry?
Monster. James. Gun. Ineffective. It's it. Stay away. Forest outside mansion. Stay.
กูออกมาแล้ว อ๋อจะมีตัวอะไรเปล่าวะ มันมีหรอก นี่ เอาไป W ทำไมจะไป N เว้ย มันอ่านผิดทิศนะครับผม แล้วไป W อีกแล้วแม่งบ้าอีกแล้วอ่ะ อ้าว เฮ้ย 3 รอบติดแล้วนะ เฮ้ย อยากกวนตีนดิ เฮ้ย อ้าว อ้าว 4 รอบ มึงกวนตีนกูแล้ว เนี่ยแหละ ประตูถึงเปิด กวนตีนว่ะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ในสถานะ caution นะครับผม ไม่ผ่านเลยแบบเนี้ย อันตราย ถ้าโดนกระซวกทีนึงอะ ไม่รู้ว่าจะ danger หรือว่า game over นะ โอ้โห อีกา อีกาจ๋า สวัสดีครับ อย่านะอย่า ไปแล้ว อีกาโคตรเกลียดเลยอะ อีกามา อ๋อ เสียงอะไรอะ เสียงโซ่นี้ยังไม่น่ากลัวนะ ไอเสียง ไอเสียงนั่นน่ะของมันอะ โอ้โห โคตรน่ากลัว ทางนี้ มุมกล้องมันชวนดูมึนงงอะครับ มันเล่นยาก โคตรงงเลยมุมกล้อง นี่เดินจับปุงมาตั้งแต่ไอ้คฤหาสน์แล้วเนี่ย จิวเป็นเมนป่ะเนี่ยเฮ้ย โอเค ตรงนี้แล้วจะไปไหนล่ะเฮ้ยจิว กวนตีนมากเลย รู้สึกเหมือนว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่คล่องมือสักเท่าไหร่นะ วันอื่นแม่งคล่องมือจัง โอเค นี่บ้านใครวะเฮ้ย เดี๋ยวก็ไม่นานก็จะได้พบเจ้าของบ้านแล้วแหละ นี่แผนที่ เดี๋ยวก็จะได้พบกับเจ้าของบ้านแล้ว โอเค เรามาเอายาก่อน สมุนไพรรักษาทุกโรคอยู่ไหนวะ นี่ ยาแป๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวขอ มีกระสุน มียาอะไรเปล่า โหยาอยู่ในสภาพที่ไม่โคตรของโคตรไม่พร้อมอ่ะ ในสภาพที่โคตรไม่พร้อมเลยอ่ะ โอเค เรามา เอานี้ก่อน นี่ไอตัวหมุนแฉลงนะผม ปีนไปปีนขึ้นไป ของก็น่าจะครบแล้วแหละ โอ้โห เจ้าของบ้านกลับมาแล้ว ดูเธอ วิ่งไปแล้ว เธอตามมาไม่ทันแล้วอ้าว จิว โดนทุบ ถ้ามันคนปกตินี้ คอมันต้อง หักไหมวะเนี่ย จิวลุกเลย ไม่ต้องมา อยู่ ขึ้นเลย ใส่ชุดนี้แล้วแบบจิตใจมัน สั่นมันไว้แปลกๆ โอ้โห เธอคนนี้มีชื่อว่าลิซ่าเทเวอร์นะครับผม ผมไม่โอ๊ย นี่ช้าไป ไอ้กลาก ทุกทีโดนนะเนี่ย ครั้งนี้ไม่โดนเฉย เธอมีชื่อว่าลิซ่าเทรเวอร์นะครับ เป็นลูกของจอร์จเทเวอร์นะ มั้งไม่ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็แบบ เป็นลูกของ คนที่ออกแบบไอ้คฤหาสน์สเปนเซอร์นะ แล้วก็สเปนเซอร์ก็จับเธอไปทดลองนะ อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วเธอก็ฆ่าไม่ตายด้วยนะ ผมบอกไว้เลย ผมเสียกระสุนไปประมาณ หมดคลังอ่ะ แต่เธอนี่เล่นแบบไม่ตายเลยอ่ะ เธอถึกโคตรอ่ะ เป็นคนที่แบบ เอ้ย เป็นสัตว์ประหลาดที่แบบตาย แม่งตายไม่เป็นอ่ะ แล้วก็น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวเดียวใน Resident Evil นะ ที่ฆ่าไม่ได้ มั้งนะ โอ้เดี๋ยว ใน Resident Evil อะ มันน่าจะเป็นตัวที่ฆ่าไม่ได้นะครับผม ไอตามเนื้อเรื่องอะแต่ถ้าเป็นเหมือนไทยแลนด์ภาค2รีเมคอะมันฆ่าได้นะครับ เพราะว่า วิลเลียมเบอร์กินจะมาฆ่า ปึ๊บ ไปเข้าไป เป็นตัวสัตว์ประหลาดที่ตายยากอีกตัวนึงเลยนะ เก็บขึ้นมา มูน สัญลักษณ์ดวงจันทร์นะครับเอาดาว มันต้องมาเก็บทีละอันแล้วผมโคตรเกลียดอีกาเลยนะผมบอกเลย อีสมายปึ๊บ จะถามอยู่นั่นแหละว่ากดตรงนี้ไหมกดตรงนั้นไหมคือมันก็ต้องกดอยู่แล้วปะ มีอยู่3แถบเลยโอ้ ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ เป็นเหมือนรูปตัวบวกนะเนี่ย โอเคโอเค เราต้องเร่งสักหน่อยแล้ว สวัสดีครับพี่อีกา ใส่เข้าไป แปะ แปะแปะแบะเข้าไป ผมโคตร กลัวเลยเจ้าตัวนี้แล้ว ได้แมกนัมมา หยิบขึ้นมาเลยจิ้ว แต่แมกนัมนี่ผมคง ไม่ได้ใช้ก่อนนะ อีกาครับ อย่านะอย่านะ อย่านะส่งเสียงก็พอมอย่าบินเข้ามานะ อย่านะกูกลัวนะ กูไปแหละ ปรุด โอ้โหตกใจหมดเลยอ่ะ รีบเปิดสักทีได้ไหม ประตูอ่ะ ทุกที่มันมีไว้แซง ตรงนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะกลับ ไปตรงนั้นอีกมั้ง หรือไม่ต้อง ไปก่อนเลย บ้านลิซ่าเราน่าจะมาไม่รู้ว่า part ไหนนะ จำ น่าจะหลายๆ part อะถึงจะเจอลิซ่าอีกรอบนะ โอเค เราขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ข้างหน้าเราจะเจอเซเบรัสนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ผมโคตรเกลียด โอเค
This is Brad. If you can hear me, just give me a sign. Anything.
Jill to Brad, can you hear me?
Shit. It's broken.
โอ้โหจิวติดต่อหาแบทไม่ได้นะผม แตกซะแล้ว ขอวิ่งก่อน โอ้โหพี่ไม่ต้องกัดผม แหม แตกมั่งดิ โอ้โหพี่ กึก กึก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  กึก ตายสักที อีกตัวนึงมันตายยังวะ กึกกึก โหแค่คอชั่นสีเหลืองนะดีนะไม่คอชั่นสีแดง โห ไหนดูสภาวะหน่อยสิโอ้โห อยู่ในสถานะที่ไม่ดีแบบสุดๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้เราข้ามมันได้เราก็โล่งไปเปลาะหนึ่งนะ ยาเราก็เหลืออยู่ ถือได้ว่าดี ดีพอควรเลยล่ะ โอเควิ่ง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  วิ่งสิจิว แปะเข้าไป หมุนหมุนหมุนรีบหมุน อะไรมันจะหมุนช้าขนาดนั้น ผมว่า คุณภาพกราฟิกในสมัยนั้นคือถือว่าสวยสวยแล้วนะขนาดเนี้ย แล้วก็ กราฟิกโทนมันดูหม่นหมองอ่ะ สื่อให้เห็นว่านี่คือเกมน่ากลัวนะ ไปเร็วๆๆๆ กดปิดอยู่เรื่อยเลยเฮ้ย เอาจริงๆนะ กับดักในคฤหาสน์เนี่ยเป็น เยอะอะ ผมว่าสัตว์ประหลาดใน Resident Evil ภาคแรกเนี่ยโคตรเยอะอะ เยอะสุดๆอะ เยอะกว่าภาค2ภาค3อีกนะ ปุ๊บ แต่ภาค4นี่มันเหมือนแบบเกมผ่านด่านอะมันไม่ได้วนอยู่กับที่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ค่อยไป ปลดล็อก ที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ไปที่ต่อไปที่ต่อไปนะ โหพี่ อีกาว่ะ อีกาว่ะ อีกาว่ะเฮ้ย เฮ้ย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 ไปละ โคตรเกลียดอีกา ไอตัวพวกเนี้ย มีสมุนไพรอยู่หนึ่งต้นเก็บดีรออะไรอ่ะ เก็บดี โอ้โหใครบางอาจมันมาปล่อยงูแถวนี้วะ ไปละไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปิดซี่ รู้สึกเหมือนว่า part นี้จะเสีย ยาไป น้อยนะผม แต่จะเสียลูกกระสุนปืนไปเยอะ ดูจิวซะก่อน สวยสวยสวยจริงๆ ตรงนี้มียาเดี๋ยวค่อยเก็บก็แล้วกัน โอเค เราจะมาเขียนกล่องนี้ก่อนจะเรียกว่ากล่องหรือว่าละ เขาเรียกว่าอะไรแล้ววันนี้ ลังดีกว่านะ โอเค เขียนเข้าไป เพื่อที่รากไม้มันจะไม่ได้ ขึ้นมาแบบทำตัวเกาะเรานะผมเคยลองแล้วล่ะ คอชั่นเลยแหละไม่ใช่สีแดงนะสีเหลือง ถือว่าทำ damage ได้เหมือนกัน แต่ภาคต้นฉบับ original ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำได้หรือเปล่า ผมมีถังน้ำมันด้วยเว้ย ดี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  เก็บแมกนัมไปเลย ขอหญ้า เราหญ้าเขียวนี่ green herb ปึ๊บสมมั่วไปหมด ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ mix herb ขั้นสูงสุด รู้จักเปล่า mix herb ขั้นสูงสุดอะ เอาละ เรามาตัด part ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ได้ battery pack นี่ ได้ ink ribbon มาแล้ว โอเคไว้ต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ